ตอนนี้ก็มา ถ่ายบรรยากาศงานเลี้ยงปีใหม่ของทีมงานคืนนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมจัดสถานที่ ปูผ้าปูพรมยัดโต๊ะ จัดเต็นท์นะครับ นี่เป็นแผนกเครื่องดื่มนะครับ แผนกยังนี่
เพื่อนให้กินแล้วจ้ะ กินเย็นเย็นแล้ว
แผนกเครื่องดื่มโอ้ยเต็มคันรถ
ไปเอามาเพิ่มมาเนี่ยเมื่อวานสี่สิบลังหมดอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ใช่ไปซื้อมาใหม่
กินหรือว่าอะไร
นึกครับ
แต่มึง
กินเนื้อเทศทิมแล้วจัง
กินไม่เท่ทิม
นั่งเขา ก็นั่งเขาไปเกมเบม
มาเต็มคันรถพี่น้องเอา กินให้ย้ำแกด้วยมันเหนียวผู้ใดมา หนูกินระดับโคก
เป้าเมื่อมึงบ้านนอกดาวได้ยัง
<laughs> แผนกแผนกบ้านนอกดาวมัน
อือ อันไปหาให้เพื่อนอีกของนึงอ่ะนะ
นี่ว่าพ่อ
อันนี้เฮ็ดอันนี้แล้วย่อยแล้ว
เออ นี่พี่น้อง พาไปดูทีมแม่ครัวนะครับนี่เราเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะพี่น้อง อันนี้ทีมนะครับ ทีมออกงานไอ้มีผัวแล้วก็มาถึงแล้วนะครับคืนนี้มีทีมไอ้มีผัวแล้วแล้วก็พี่วิเชียรชัยเลิศนะครับ ทีมแม่ครัวนะครับ แล้วไฟแล้วไม่โอดมันขึ้น แล้วไม่โอด
ไปห้องก่อนกับฟังไม่ชอบมั้ง
นี่ครับ
กินปลาตำ
แม่ครัว มีตำน้ำจิ้มน้ำแก้ว
ตำแจ่วค่ะตำแจ่วน้ำจิ้มค่ะ ทำน้ำจิ้ม
อันนี้หั่นเนื้อ อันนี้เป็นชุ้มนะครับ อันนี้ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวแม่ต้มนะครับ ขนมจีนซอยชู ปอเปี๊ยะ ข้าวไข่เจียว ข้าวจี่ใจไข่นะครับพี่น้อง บรรยากาศงานคืนนี้นะครับบาร์บีคิวปิ้งย่างก็มีนะครับตรงนี้ นี่มันขึ้นมีน้ำดิ นี่เป็นโต๊ะจีน ตอนเย็นนี้นะครับ เป็นงานเลี้ยงปีใหม่ของ แสงทองฟินแลนด์นะครับงานเลี้ยง เนาะ ธีมวันนี้ก็จะเป็นธีมอาชีพในฝันนะครับของแต่ละคนว่าจะแต่งมาแบบไหนนะครับรอติดตามเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิงนะครับ ที่มีจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจบอลำแสงทองฟินแลนด์นะครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง